สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปทำการแก้ไขปัญหารถคาร์บูเรเตอร์นะครับ ที่มีอาการนะครับ ระเบิดท่อไอเสียหรือว่าจามปั้งออกท่อไอเสียนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งอาการนี้ไม่ได้เกิดจากตัวเครื่องแต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยผมจะพาเพื่อนๆไปฟังเสียงกันดูนะครับว่ารถคันนี้จะมีอาการระเบิดท่ออาการที่ว่าระเบิดท่อมันเป็นอย่างไรก่อนที่เราจะไปทำการแก้ไขปัญหาเราต้องดูอาการก่อนนะครับทุกท่านนะครับสตาร์ทฟังเสียงเมื่อเวลาเราเร่งคันเร่งแล้วเรายกคันเร่งเนี่ยจะมีอาการจามแฟตออกท่อไอเสียนะอันนี้ยังจามเบาไปนะครับทุกท่านฟังเสียงครับ ซึ่งอาการรถจามออกท่อไอเสียนั้นก็อย่างที่บอกไว้ไม่ได้เกิดจากตัวเครื่องนะครับสำหรับรถ4จังหวะนะครับที่มีระบบบำบัดไอเสียนะครับเพื่อนๆระบบบำบัดไอเสียนะครับมีหน้าที่นะครับเติมออกซิเจนเข้าไปภายในท่อไอเสียนั่นเองก็คือตัวนี้นะครับตัวเติมอากาศเข้าไปภายในท่อไอเสียนะเพราะว่าท่อไอเสียของเรามี catalytic เป็นตัวสร้างความร้อนอยู่ภายในท่อนะครับ รอที่จะเผาเขม่าหรือว่าเผานะครับ ไอเสียที่มันมีออกซิเจนมีน้ำมันค้างอยู่นะครับมันต้องเผาให้สะอาดก่อนที่จะปล่อยออกมาสู่ข้างนอกนะครับ นี้การที่นะครับ catalytic นั้นนะครับจะทำหน้าที่ได้สมบูรณ์นะครับการที่เราจะจุดไฟได้นะครับก็ต้องมีออกซิเจนนะครับหรือถ้าไม่มีออกซิเจนเข้าไปนะครับก็เหมือนกันกับเราจุดไฟนั่นแหละนะครับจุดไฟในที่ไม่มีออกซิเจนนะครับมันจะจุดไม่ติดนั่นเองนะครับเพื่อนๆ catalytic นะครับมันมีหน้าที่เผาแล้วก็สร้างความร้อนนะครับดังนั้น catalytic จึงจำเป็นต้อง มีนะครับออกซิเจนเข้าไปด้วยนะครับเขาก็เลยออกแบบมานะครับให้ระบบบำบัดไอเสียนะครับที่เป็น catalytic นั้นต้องเติมอากาศเข้าไปภายในระบบหรือว่าภายในท่อไอเสียนะครับนี้นะครับมันเกิดอาการจ่ายอากาศผิดจังหวะนะครับทำให้อากาศไหลเข้าไปภายในท่อไอเสียผิดจังหวะก็เลยเกิดอาการระเบิดท่อนั่นเองนะครับ แล้วนะครับก็ยังมีปัญหามาจากจุดอื่นๆนะครับที่ทำให้รถมีอาการจามระเบิดออกท่อนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อต่อท่อไอเสียแตกขาดรั่วซึมนะครับประเก็นคอท่อหรือว่าคอท่อไอเสียนะครับมี การแตกรั่วซึมประเก็นไม่แน่นนะครับมันก็จะเกิดสุญญากาศดูดอากาศเข้าไปภายในท่อไอเสียเองนะครับวันนี้ก็ทำให้รถของเรามีอาการระเบิดท่อได้เช่นกันนะครับแต่ เมื่อปัญหาที่มันเกิดขึ้นส่วนมากนะครับมันจะเกิดจาก ไอตัว catalytic เนี่ยนะครับ ไม่ใช่ catalytic นะครับตัว Air Injection เนี่ยนะครับตัวเติมอากาศเนี่ยนะครับมันเติมอากาศเข้าไปผิดจังหวะอันเนื่องมาจากนะครับชุดวาล์ว vacuum ข้างในนะครับหลุดรั่วหลวมสึกหรอตามอายุการใช้งานนะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้นะครับก็มีวิธีการแก้ไขปัญหานะครับทุกท่านวิธีการแก้ไขปัญหาเพื่อนๆเห็นท่อตรงที่ผมชี้ไหม นะครับที่ผมชี้อยู่ตอนนี้นะครับจะเป็นท่อที่เติมอากาศเข้าไปยังฝาสูบนะครับถ้าหากว่าท่อตัวนี้มีอาการรั่วซึมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้รถของเรามีอาการจามระเบิดออกท่อไอเสียได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำการแก้ไขง่ายๆนะครับไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนะครับขอเพียงแค่เรารู้จุดรู้ตำแหน่งนะครับที่เราจะทำการแก้ไขแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆนั้นนะครับเราก็จะกระโดดข้ามมานะครับที่ฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นตระกูลเวฟตระกูลพวกเวฟพวกไนท์นะครับหรือว่าอาจจะเป็นของ Mio Novo Fino นะครับที่เป็นรถ automatic นะครับถ้าเป็นรถ automatic ของ Yamaha ก็จะมีท่อเข้าฝาสูบด้านบนนะครับส่วนรถเกียร์ธรรมดาก็จะเป็นท่อตัวนี้นะครับที่มาเข้าฝาสูบด้านล่างนะครับท่อตัวนี้ก็คือท่อเติมอากาศเข้าไปภายในท่อไอเสียนั่นเองนะครับทีนี้ผมก็ว่าจะพาเพื่อนๆมาทำการถอดท่อตัวนี้แล้วก็อัดหรือว่าอุดไปเลยนะครับบริเวณฝาสูบนะครับแต่ ตอนนี้คลายน็อตไม่ออกนะครับพอคลายน็อตไม่ออกผมก็ไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวกับมันแล้วล่ะ นะครับจริงๆแล้วการอุดระบบบำบัดไอเสียนั้นนะครับควรที่จะอุดนะครับบริเวณเข้าฝาสูบนะตัดปัญหาไปเลยถ้ามาอุดตรงท่อเนี่ยท่อที่ผมกำลังจะถอดอุดตรงนี้นะครับ บางทีมันรั่วใต้จุดที่เราอุดนะครับมันก็ทำให้อากาศมันรั่วเข้าไปภายในระบบได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นก็ถ้าเป็นไปได้ก็อุดบริเวณที่เข้าฝาสูบเลยแล้วกันดังนั้น คันนี้นะครับถอดที่ฝาสูบไม่ได้ก็นะครับมาทำการอุดท่อตรงนี้เลยก็แล้วกันเด้อนะครับ วิธีการที่ผมจะทำการอุดนะครับทุกท่านนะครับ ถ้าใครมีลูกแก้วลูกใหญ่นะถ้าใครมีลูกแก้วลูกใหญ่ก็เอาลูกแก้วลูกใหญ่อุดไปเลยนะครับ หรือนะครับใครไม่มีลูกแก้วก็น็อตเบอร์14ก็ได้นะครับเพื่อนๆแล้วแต่ขนาดของท่อนะเบอร์12เบอร์14นะครับเอาอุดเข้าไปเลยนะครับของผมนี้จะเป็นน็อตปั๊มเบรกนะครับ น็อตยึดสายน้ำมันเบรกนะครับผมก็จะเอามาสวมลงท่อเหล็กนะครับที่ไปยังฝาสูบนะครับผมจะสวมลงไปตรงนี้นะครับอาจจะทากาวนิดนึงผมมีกาวบอลผมก็จะทากาวบอลนะครับ นะครับพอสวมลงไปปั๊บ ทากาวนะครับแล้วผมก็จะเอา ท่อสวมทับลงไปนะครับแล้วก็รัดไว้เหมือนเดิมนะครับนี่นะครับทีนี้นะครับเมื่อผมนะครับทากาวสวมท่อลงไปแล้วนะครับ ผมไปได้ทำการอุดไปแล้วทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาฟังเสียงดูนะครับว่า ที่ผมได้ทำการอุด catalytic ไม่ใช่อุด catalytic นะครับอุด Air Injection ไปแล้วนะครับรถจะมีอาการจามระเบิดอีกหรือไม่ไปฟังเสียงดูครับทุกท่าน เห็นไหมครับทุกท่านหลังจากที่เราอุดนะครับ ตัวเติมอากาศหรือว่าท่อเติมอากาศที่เข้าไปยังฝาสูบแล้วนะครับรถของเราก็ไม่มีอาการจามหรือว่าระเบิดท่ออีกเลยนะครับทุกท่านนี่แหละนะครับเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาง่ายๆโดยที่ทุกท่านไม่ต้องไปลงทุนซื้ออะไรให้มันมากมายนะครับเอานะครับทีนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปรื้อดูนะครับว่าภายในตัวเติมอากาศเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นตัวเติมอากาศใน รถรุ่นที่จะเป็น แทบจะได้บอกได้ว่าเป็นรุ่นสุดท้ายของคาร์บูเรเตอร์ถ้าผมจำไม่ผิดตัวที่ผมถืออยู่นี้เป็นของ Spark Nano มั้งนะครับเอาเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับเพื่อนๆโดยปกติแล้วคาร์บูเรเตอร์ไม่ใช่คาร์บูเรเตอร์เห็นบ่ล่ะว่าพี่ตัวพี่น้องนะครับ ตัว Air Injection เนี่ยนะครับตัวเติมอากาศเข้าไปที่ท่อไอเสียนี้จะมีอยู่2แบบนะครับ แบบหนึ่งก็จะมีวาล์วควบคุมการไหลเข้าของอากาศนะครับในตระกูลมีโอฟิโนนูโวนั่นแหละนะครับแต่ว่า ในรุ่นนี้นะครับในรุ่นนี้นะครับไม่มีเลยนะครับไม่มีนะนี่นะพอเราแกะข้างในออกมามันก็จะมีวาล์วอยู่อย่างนี้แหละนะครับ นี่นะครับ ข้างในก็มีวาล์วอย่างนี้นะครับก็คือท่อทางเดินเข้ากับทางเดินออกแค่นั้นเองนะครับข้างในเอาแกะไม่ขึ้นนะครับเอาไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ก็จริงๆแล้วก็แงะขึ้นได้แหละนะครับมันแงะไม่ขึ้นเนี่ยตอนนี้มือเดียวนะครับ รุ่นนี้นะครับไม่มี ตัวแวคคัมสำหรับเปิดปิดช่องทางเดินของอากาศนะ หลักการน่าจะเป็นแบบว่าถ้าไม่อาศัยหลักการลมย้อนออกมาจากคาร์บูเรเตอร์หรือว่า อาจจะใช้หลักการนะครับเกิดแรงดูดภายในท่อไอเสียดูดอากาศเข้าไปนะครับก็จะหน้าที่ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่แหละภายในก็มีอยู่แค่นี้นะครับนั่นหมายความว่าประเก็นหลีดวงหลีดวาล์วพวกนี้นะครับมันรั่วมันสึกหรอนะครับกิ๊บล็อกข้างในมันหลุดนะครับกิ๊บล็อก ในรุ่นที่มีวาล์วตัดอากาศที่มีวาล์ว vacuum นะครับมีสาย vacuum เข้านะครับกิ๊บล็อกมันหลุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เอานะครับถอดออกมาใส่กิ๊บล็อกหยอดกาวทากาวประกอบกับนะครับเพื่อนๆถ้าใครอยากได้เดิมๆแต่ส่วนมากอุดนะครับเพื่อนๆส่วนมากเขาจะอุดนะเพราะว่าการอุดเนี่ยไม่มีผลใดๆต่อเครื่องยนต์เพราะว่ามันเป็นเพียงตัวเติมอากาศให้กับท่อไอเสียแค่นั้นเองนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ